สวัสดีครับทุกคน KJ WINGMAN นะครับ คลิปนี้ผมมีเรื่องตลกตลกจะมาเล่าให้ฟัง ผมจำได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่เคยทำคลิปเล่าที่ไหนมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วเนาะสไตล์ช่องของผมเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมเดินสายอาชีพแอคชั่นอย่างที่คุณเห็นอยู่ในช่องเนี่ยนะครับมาตลอดเกือบเกือบยี่สิบ ปีในชีวิตผมเนี่ยคุณเชื่อไหมเมื่อสมัยตอนที่ผมเรียนอยู่ม หนึ่ง วิชาพละศึกษาวิชายืดหยุ่นนะครับคุณเชื่อไหมว่าตอนนั้นอ่ะผมก็ฝึกอะไรพวกนี้แล้วนะแต่มันมีท่าอยู่ท่าหนึ่งที่ผมสอบไม่ผ่านในวิชายืดหยุ่นเดี๋ยวมาทายกันครับว่าคือท่าอะไรใครที่ทันเรียนวิชายืดหยุ่นในสมัยนั้นบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับเราคือคนวัยเดียวกันฮะ <laughs> ผมให้เวลาทุกคนประมาณห้าวินาทีครับมาทายกันว่าท่าไหนที่ผมสอบไม่ผ่านในวิชายืดหยุ่นสมัยนั้นที่มันจะมีม้วนหน้าม้วนหลังสะพานโค้งหกสูงอะไรพวกนี้อ่ะห้าวินาทีลองทายกันดูและคิดอยู่ในใจครับย้ำนะสมัยตอนนั้นคือฝึกอะไรพวกนี้แล้วนะจำได้ว่าตีลังกากลับหลังได้แล้วด้วยห้าวินาที โอเคนะครับห้าวินาทีแล้วนะถือว่าทุกคนมีอยู่ในใจแล้วนะมาเฉลยกันคุณคาดไม่ถึงแน่นอนท่าที่ผมสอบไม่ผ่านในวิชายืดหยุ่นสมัยนั้นคือท่า V-sit ครับมันคือท่านี้ มันคือท่านี้ครับ <laughs> ที่ผมสอบไม่ผ่านคือเกณฑ์การสอบท่า V-sit สมัยนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่าเขาให้ค้างไว้อย่างน้อยห้าวินาทีแล้วปรากฏว่าผมค้างไม่เคยเกินสามวินาทีเลยที่สำคัญนะเขาให้โอกาสสามครั้งด้วยคือไม่เคยเกินสามวิผมร่วงตลอดเลยตลกไหม ตีลังกากลับหลังได้ลังกาหน้าได้สะพานโค้งฉีกขาได้หมดตกท่านี้ฮะ <laughs> อ่ะก่อนจบคลิปไปให้ความรู้ท้ายคลิปกันหน่อยวิเคราะห์กันหน่อยว่าทำไมผมทำท่านี้ไม่ได้สมัยนั้นก็คือช่วงนั้นคืออยู่ม หนึ่ง ยังเด็กอยู่ไง weight training อะไรยังไม่รู้จักเลยอาศัยว่าชอบตีลังกาตีลังกาเล่นอย่างเดียวก็สัพเพละครับกระโดดโลดเต้นไปเรื่อยๆ weight training ไม่เคยแตะฉะนั้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไม่มีแล้วก็ไอ้ท่า V-sit เนี่ยกล้ามเนื้อที่ใช้ก็คือแกนกลางลำตัวหรือว่า core muscle ผมไม่แข็งแรงเลยไม่สามารถค้าง balance อะไรพวกนี้ได้เลยเห็นไหมฮะความสำคัญของ weight training ไม่ว่าจะ body weight หรือว่า free weight อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรูปแบบ weight training อ่ะสำคัญไหมครับ weight training เนี่ยการสร้างกล้ามเนื้อคือแทบจะเป็นพื้นฐานของกีฬาทุกชนิดเลยครับโอเคครับในส่วนของคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆที่มาแชร์สนุกๆให้ฟังครับใครที่ทายถูกทายผิดคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ